คือแบบว่าใครที่หน้าแห้งหน้าแห้งหน้าแห้งหน้าไร้หน้าหมองคล้ำคือสามารถใช้ได้เลยบอกเลยว่าผิวสวยใสเนียนแน่ใสเนียนแน่นอนกริบกริบบอกเลยไปตามจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเช่รับบทเป็นหมอเท่ๆนะหมอเท่ๆนะหมอเท่ๆนะ
คุณหมอคะ ลูกดิฉันไอค่ะไอค่ะเช้าก็ไอ
อย่างแรกที่ควรจะแก้นะคะอ่านป้ายหน้าร้านค่ะอ่านป้ายหน้าร้านค่ะ
โรงพยาบาล
ดิฉันว่ารูปของคุณปกติดีนะคะแต่ว่าที่ไม่ปกติคือ
เราบอกเป็นกระเป๋ารถเมล์ที่น่ารักค่ะที่น่ารักค่ะที่น่ารักค่ะ เรื่องละต้องไปไหนคะ
เราไปเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนหา
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
เพื่อนน้องไปไหนคะ
ไปกับยายค่ะ
ยาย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 อะไรเฮ้ยนี่เราคนเดียวนี่เราคนเดียว
君の虜になってしまえばきっと
แม่หมอสุดแซ่บสุดแซ่บสุดแซ่บ
โอ้ my สวยแต่ ถ้าขอแซ่บแป๊บนึงพอค่ะได้โอเคโอเคโอเค เคลียร์ต่อ
มาแนะนำตัวนะคะพอดีเป็นครูเป็นสีแบบแซ่บแซ่บแซ่บ
คือครูเพิ่งรู้ว่าปากครูเป็นแบบนั้นนะเนี่ย
idol ของหนูคือครูเพ็ญศรีค่ะ
แซ่บแบบ เฮ้ยอะไรครูอะในว่าคุณครูเป็นคนแซ่บใช่ปะแซ่บใช่ปะคุณรู้สึกว่าสวยนิดนึงสวยนิดนึงสวยนิดนึง
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไหนพูดสิ
มันผิดเหรอ
คือครูสอนอังกฤษมาหนึ่งนาทีอะ
ต้องอ่านว่าไง
ต้องอ่านว่าไงคะเคลียร์เคลียร์ ฟ้า วันนี้ครูทำไมสวยไหม
สวยครูสวยมาก
สวยแล้วสวยแล้ว แต่ พักคือ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์รับบทเป็นน่ารักค่ะ หน้าใสอย่างเดียวนะคะ หน้าบานไม่เกี่ยว
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อขอโทษ ใครสนใจแต่ถ้าจะเอาแบบแม่ค้าน่ารักน่ารักไปรับเลี้ยงที่บ้านกด
บ๊ายบายแค่นี้นะคะ
ซื้อเลยค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ตาอย่าง่วงคนข้างหลังอ่ะนะคะฟังไม่ใช่เกียร์เฟสเกียร์เฟสอย่างนี้คือยังไงอย่างนี้คือยังไงตรงนี้คือยังไง
แถวเนี้ยเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
お前はもう死んでいる。
君なのかな、違うのかな、目を開けたいのにまだ怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い。